สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนมาซ่อม ตู้ลำโพงบลูทูธกันนะครับ พอดีคลิปนี้ผมเคยลงไปแล้วครั้งก่อนนะครับ แต่ว่าพอดีมีการแจ้งแจ้งเตือนว่าติดลิขสิทธิ์ เพลงนะครับ ผมก็เลยทำการตัดต่อใหม่ตัดส่วนที่เป็นเพลงออกนะครับ เป็นตู้ลำโพงบลูทูธที่ผม หามานะครับ แล้วก็มีอาการเสีย ที่แตกต่างกันไปเราก็มาเรียนรู้และฝึกซ่อมไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆเลยนะครับ มีอาการ แบบไหนก็เรียนรู้กันไปนะครับ คือ ดูฮะนี่นี้ซื้อมาแล้วผมขัด ขัดเงาเรียบร้อยนะครับ สวยมากมากเลยครับ ตอนแรกก็ฝุ่นเลอะสกปรกนะครับ เราจะมาดูอาการกันครับว่าตัวตัวนี้อาการมันจะเป็น ยังไงนะครับ อาการแบบไหน แต่ละตัวจะไม่เหมือนกันครับอาการ นะครับเพื่อนๆ อันนี้ตอนนี้เรามีสายชาร์จสายอะไรที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาสามารถเช็คเช็คได้ง่ายขึ้น ก่อนอื่นเราต้องมีสายชาร์จที่เป็นรุ่นของเขาก่อนนะครับ ที่จะมาลองนะครับจะเอารุ่นอื่นมาลองเดี๋ยวพังเหมือนตอนเหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็มาเรียนฝึกซ้อมฝึกฝึกซ่อมไปด้วยกันเลยนะครับ ครับ ขั้นตอนการเช็คขั้นแรกเราก็ต้องดูดูก่อนนะครับเพื่อนๆว่า ไฟเข้าไฟเข้าเขาใช้กี่วัตต์ไฟอะไรสายอะไรครับ ตัวนี้เป็น เป็น ดี ซี เก้าโวลต์นะครับต้องให้สังเกตว่า ดี ซี กับ เอ ซี ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ มันจะแตกต่างกันในการใช้งานนะครับ ถ้าเสียบผิด ชิ้นส่วนอะไหล่ข้างในอาจจะมีการ เสียหายได้นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับให้สังเกตนะครับ ดี ซี เก้าโวลต์นะครับ แล้วเราก็ต้องหาสายไฟสายเสียบชุดเขานะครับ นี่เราผมก็สั่งมาได้มาแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น นี่นะครับ เก้าโวลต์สองแอมป์ เราก็จะมาทดลองกันเลยครับว่าไฟเข้าไฟเข้าไหมเราได้มา ปึ๊บนี่ฮะอย่างนี้อย่างนี้คือไฟเข้านะครับเพื่อน ไฟแดงๆนี่ครับ มีไฟเข้านะครับ ไฟเข้าแล้วเปิดติดไหมแล้วเราก็เปิดดูนะครับ เปิดไม่ติด เปิดไม่ติดนะ ถ้าเปิดติดก็จะมีไฟตรงนี้ นี่นะครับ อ่าถ้าถ้าเปิดติดก็จะ ตัว ไฟก็ขึ้นแถบนี้นะครับ นี่แสดงว่าเปิดไม่ติด แล้วขั้นตอนการตรวจเช็คก็เราก็จะไล่จาก จุดง่ายๆไปหา จุดปัญหาเล็กๆไปหาปัญหาใหญ่ๆนะครับถ้าเจอปัญหาเล็กก่อนแล้วก็ ถ้าเสียอันตัวง่ายๆแล้วก็จะสามารถซ่อมได้ง่ายก่อนนะต้องไล่ไล่จากจุดเริ่มต้นก่อนนะครับว่าเปิด ไฟไม่ไฟเข้าแล้วเปิดปั๊บไม่ติดเราก็ต้องเช็คที่เราจะเช็คดูดูที่สวิตช์นะครับ สวิตช์จะใช้ได้ไหม มาถอดกันเลยครับ แล้วก็มาเรียนฝึกซ่อมไปด้วยกันนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนท่านใดที่สนใจงาน งานซ่อม ปาถะซ่อมเล็กๆน้อยๆซ่อม แล้วก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันนี่นะฮะ พอแกะออกมาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มาดูใกล้ๆนะครับตรงนี้จะเป็น สวิตช์ ตัวนี้สวิตช์ปิดเปิดนะครับเราจะเช็คดูว่า มันทำงานไหมนะครับตรงนี้ด้วยด้วยการ เราจะใช้มิเตอร์ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราตอนนี้เราปิดปิดอยู่นะครับปิดอยู่ปิดอยู่เลขศูนย์นะครับตัวศูนย์คือปิดนะครับเราจะเช็คดูว่ามันดังไหมนะฮะ ตั้งไปที่ R คูณหนึ่งนะครับตัวนี้จะมีเสียงนะครับ R คูณหนึ่งนะครับ นี่ครับ เราก็จะเช็คดูว่าสวิตช์ตอนนี้เราเปิด เราเราปิดอยู่นะครับมัน ถ้ามันปกติมันจะไม่มีเสียงนะครับ แล้วตอนนี้ไม่ได้สิ ถ้าเราถ้าเราไม่ถอดสายแบตออกก่อนมันจะมีเสียงนะครับเพราะแบตมันจะ กระแสมันจะย้อนเราต้องถอดสายแบตนะครับต้องดูก่อนว่าสายแบตเส้นที่ไหนนะครับ อันดับแรกก่อนเลยถอดสายแบตก่อนนะครับ เราก็จะมาเช็คดูนะครับใหม่นะครับ เพื่อน อันนี้ไม่ดังแล้วนะครับ ถ้าคราวนี้เราก็จะเช็คว่าเราเปิดสวิตช์นะครับ ถ้าเป็นปกติมันจะต้องเสียงดังนะครับตัวนี้ถ้าเราเปิดแบบนี้ ต้องดังนะครับ เนี่ยไม่ดังครับ เพื่อน ไม่ดังนี่แสดงว่าสวิตช์มีปัญหาแล้วครับ ถ้าดังแบบถ้าไม่ดังแบบนี้ ปกติสวิตช์ต้องต้องดังนะต้องต้องดังนะครับเพราะว่าเพราะว่าเดินไฟมันเดินเส้นพอเราเปิด ไฟมันจะผ่านแล้วครับผ่าน นี่คือเปิดไว้นะครับไม่ดังนะครับ โอ้เราเจอแล้วครับเจอปัญหาใกล้ๆตรงนี้ก็จะไม่ยากครับแบบนี้ นี่เราก็จะหาสวิตช์มาเปลี่ยนได้ เราหาสวิตช์ตัวนี้มาเปลี่ยน อันดับแรกเราก็น่าจะเช็คเราจะเช็คตรงนี้ดูก่อนนะครับว่าถ้าเราขาชนกันเนี้ย ขาชนกันไว้แบบเนี้ย ไฟจะเข้าไหม เปิดสวิตช์หมายความว่าเอาเอาขาแตะกันเนี้ย มันจะเปิดติดไหมนะครับ นี่ฮะเพื่อนๆให้สังเกตดูนะครับถ้าถ้าสวิตช์ชนกันไฟขึ้นแสดงว่า ไฟเข้าแล้ว จึ๊บ เพื่อนๆครับสังเกตดูนะครับนี่ฮะ ไฟเข้าแล้วนะครับ แสดงว่า สวิตช์เสียครับทีนี้ผมต้องจะหาสวิตช์มาเปลี่ยนนะครับ เนี่ยถ้าเราเปิดแบบนี้ไฟไม่ผ่าน แสดงว่า สวิตช์เสียนะครับสวิตช์ตัวนี้เสีย ผมก็จะ หาสวิตช์มาเปลี่ยน เราจะลองมาเพื่อนๆติดตาม ชมนะครับว่าจะ ใช้ได้ไหมนะครับมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ นี่ผมหาสวิตช์ สวิตช์ที่ผมมีอยู่มันดูนี่เพื่อนๆผมก็หาถอดถอดจากอะไร กล่องไฟอะไร พวกนี้นะครับ พอดีไปเจอสวิตช์ตัวนี้มาแต่ว่ามันใหญ่นะครับผม <laughs> เพื่อนๆดูครับ มันใหญ่มากเลย แต่ว่ามันไม่มีปัญหาครับผมว่า ก็เราก็ดัดแปลงไปตามสภาพ เราจะผมจะเอาสวิตช์ผมไว้ตรงนี้ เอาไว้ต่อไว้ข้างนอกก่อนแก้ขัดไปก่อนนะครับ แรกเราก็จะเอาสวิตช์ตัวเก่าออกมาก่อนนะครับ จะมีกาวติดอยู่นะครับผม มีขาล็อกนะครับต้องกดแล้วก็ดันไปข้างหน้านะครับ มันจะมีแบบปิ้นล็อก อย่างนี้นะครับเนี่ยปิ้นแบบนี้ ปึ๊บนี่ครับ ออกมาแล้ว ได้แต่เราต้องเราต้องถอดสายดีกว่าครับ เราต้องถอดสายตัวนี้ ด้วย นี่ก่อนมันถอดสายได้นะครับต้องถอดนี่ก่อนนี่ครับ ปึ๊บ เลื่อน นี่ครับ แล้วก็จะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ แต่ดูดีนะครับเพื่อน ไซส์ใหญ่เกินกันขนาดนี้มันจะลงล็อกได้ไงครับผมต้องไปหาอะไรชิ้นนี้มา มาไซส์ที่เท่ากันนี้มาเปลี่ยนนะครับแต่วันนี้เราหาไม่ทันแล้วครับผมจะใช้นี้เลย ผมลองอันดับแรกก็ลองจะลองนี้ก่อนว่ามันใช้ได้ไหม เดี๋ยวจะหาว่า เอาของเสียไปเสียไปเปลี่ยนของเสียมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ อันนี้คือปิดนะครับ ปิดอยู่ ไม่ดังนะครับ เปิดไปเลยครับเปิดปั๊บ อ่าดังนะครับแสดงว่าสวิตช์นี้ใช้ได้นะครับเพื่อนๆสวิตช์นี่ครับลองอีกทีเพื่อความมั่นใจนะครับปิดปั๊บ ไม่ดังแล้ว นะครับเพื่อน อ่าเราจะเราก็จะจ้ำตัวนี้มาเข้าตัวนี้เพื่อที่จะเสียบสายก็ได้ง่าย เราก็จะถอดจากนี่เลย นะครับ เราก็จะได้แล้ว สวิตช์ เราก็จะนี่เลย สวิตช์เราก็จะโผล่มาข้างนอกอย่างนี้ ไม่ <laughs> เป็นไรครับ นี่เราทำใช้เอง เราทำใช้เองเราไม่ต้องซีเรียสนะครับ ในความสวยงามเอาคำใช้ได้ก็พอนะครับไป เราเสียบไฟเข้านะครับไฟก็เข้าปกตินะครับ ก็จะเปิดสวิตช์ดู ปึ๊บ อ่า มาแล้วครับเพื่อน ไฟติดแล้วนะครับ ชุดก็ทำงาน นะเพื่อน ลำโพงก็ทำงานแล้วนะครับ เราก็จะลองกันนะครับว่าเสียงได้ไหม โอเคครับนี่ สรุปคือตัวสวิตช์เสียแน่นอนครับเปลี่ยนสวิตช์แต่ว่าสวิตช์ก็อยู่ในสภาพแบบนี้ แล้วเราก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีวิธีดัดแปลงอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะลองกันดีกว่าครับเราจะลอง ยังไม่ได้ลองเลยนะครับ
F M mode.
โอ้โหมาแล้วครับ
A U X mode. Bluetooth mode.
มาแล้วครับเพื่อนๆ ครับก็เสียงดังดีใช้ได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป็นว่าเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับที่เสียนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยน ตัวใหม่เข้าไปนะครับอาจจะเป็นตัวที่ขนาดไม่ได้เท่ากันครับก็ใช้งานได้ไปก่อนนะครับ ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ หากเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมานำเสนอเพื่อนๆอีกตัวต่อไปนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะ ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่จะนำเสนอเพื่อนๆอีกต่อๆไปนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ